สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ทดลอง สารจับใบนะครับ ซึ่งสารจับใบเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการที่ จะช่วยในการนำ ฮอร์โมน น้ำหมัก แล้วก็สารขับไล่แมลงอะไรต่างๆเนี่ย ปุ๋ยต่างๆเนี่ย <coughs> ซึมซับเข้าไปในใบไม้ใบพืชของเราได้ ดีขึ้น แล้วก็ช่วย ปกป้อง นะครับการชะล้างของน้ำฝนอะไรต่างๆได้นะครับ ซึ่งสารจับใบเนี่ยก็มีอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับ ซึ่ง ก็ผมเห็นจาก หลายๆนั่นนะครับ หลายๆข้อมูลด้วยกันนะครับ วันนี้ มาทดลองทำเองนะครับ มาทดลองทำเองว่าแต่ละตัวเนี่ย มันจะใช้ได้ผลประมาณไหนนะครับ ซึ่งหลังจากนี้แล้วถ้าเกิดเราทดลองเองแล้วก็เห็นเองนะครับ แล้วก็เราจะได้รู้ว่า สิ่งที่เราจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากสุดเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวไหน นะครับ ซึ่งเราสามารถหาได้ง่ายแล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ หรือว่า จะใช้เองจะทำเองก็ได้นะครับนะ วันนี้ผมจะให้เห็น สารจับใบที่ผมเอามาตั้งอยู่นะครับเป็นสารอาจจะมาทดลองเนี่ยสี่ตัวด้วยกันนะตอนนี้ตอนนี้อาจจะยังไม่ไม่ไม่บอกไม่ได้ว่าเป็นสารจับใบหรือไม่ที่จริงอะนะ นะครับ แค่ว่าเอามาทดลองให้เห็นกันว่าน่าจะเป็นสารจับใบลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ให้เห็นเลยตัวที่หนึ่งเลยนะครับก็คือ นมสด นะครับ นมสดหรือนมโรงเรียนนะครับ นะที่เขาบอกว่านมสดเนี่ยสามารถใช้แทนสารจับใบได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าการซึมซับลงไปในใบไม้เนี่ยนมสดเขาจะมี ซึมซับเข้าไปได้มากขนาดไหนนะครับ ใบไม้ที่ผมเอามาตั้งวันนี้คือใบทุเรียนพันหมอนทองนะครับนะ แล้วก็มีเพลี้ยหอยจับอยู่ที่ใบไม้นี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวที่สองก็คือน้ำยาล้างจานนะครับเนี่ยนายยี่ห้อล้างจานนะครับ นะส่วนตัวที่สามก็คือน้ำมันพืชนะน้ำมันพืชที่เรา ใช้อยู่ในครัวเรือนของเรานะครับ ส่วนตัวที่สี่ก็คือน้ำมันสกัดเย็นนะครับ นะน้ำมันสกัดเย็นนะครับ เรามาดูด้วย ลักษณะการทดสอบนะผมจะทดสอบว่าเราจะใช้ประมาณหนึ่ง หนึ่งหยดของหลอดนมนะครับว่า มันจะซึมซับไปได้เร็วขนาดไหนนะครับ ผมจะใช้หลอดนมเนี่ยครับหลอดนมนะ อ่ามีทั้งหมดสี่หลอดสี่อันด้วยกันนะครับ ผมจะแยกซึ่งกันและกันนะ ผมจะทดลองอ่านมจืดก่อนนะครับว่า หนึ่งหยดของเขาเนี่ยมันจะซึมซับเข้าไปในใบไม้ ได้หรือไม่ นะครับ ผมทดลองเลยนะครับหนึ่งหยดเนี่ยนะครับผมตักมานะครับนะสดๆแล้วก็ หยดลงในใบทุเรียนเลยนะครับนี่ครับ หยดลงไปเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับ เนี่ยตอนนี้ยัง ยังไม่เคลื่อนที่เลยนะครับ ในหนึ่งหยดเนี่ยไม่มีการเคลื่อนที่หรือไม่ซึมซับนะครับเนี่ย ให้เห็นชัดๆเลยนะไม่มีเคลื่อนที่และไม่ซึมซับเดี๋ยวผมผมวางหลอดไปเลยนะครับนะ หยิบหลอดอันที่สองมาก็คือ น้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาล้างจานนะ นี่ นี่ครับ อ่าไอตัวนี้ผมยังไม่ผ่าน้ำนะครับ สดๆจากขวดเลยนะครับนะ แล้วเราหยดลงไปนะครับหนึ่งหยด นะว่ามีการ เคลื่อนที่หรือการขยายซึมซับเข้าไปในใบมากน้อยเพียงใดนะครับเนี่ยหนึ่งหยดนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำยาล้างจานนะครับ ส่วนต่อไปอันที่สามก็คือ น้ำมันพืชจากครัวเรือนนะครับนี่เลย นะน้ำมัน เนี่ยครับน้ำมันพืชนะครับเนี่ยหนึ่งหยดนะครับนะเนี่ย น้ำมันพืชเราจะเห็นว่าเขาจะมีการเคลื่อนที่นะเราจะเห็นว่าเขาจะมีการเคลื่อนที่นะครับพอหยดลงไปปุ๊บเนี่ยเขาจะ มีการเคลื่อนที่และซึมซับลงในใบใบทุเรียนเหมือนกันนะครับเนี่ยไปแล้วครับไปแล้วเห็นไหม นะครับเนี่ยไปแล้วนะครับ อ่า ส่วนอันที่สี่ก็คือน้ำมันสกัดเย็น นะครับนี่น้ำมันสกัดเย็นนะ นะครับ หนึ่งหยดเหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ นี่ เห็นไหม น้ำมันสกัดเย็นเนี่ยหนึ่งหยดสามารถซึมซับแล้วก็ ไปได้เร็วมากเลยพอหยดปุ๊บเนี่ยไปได้เร็วมากซึมซับไปวูดเลยเห็นไหมครับการเคลื่อนที่ก็ไปได้เร็วมาก นะครับ นะเขาไปได้เร็วมากน้ำมันสกัดเย็นนะครับ นี่ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือน้ำมันพืชจากในครัวเรือนนะครับ ตัวนี้น้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาล้างจาน แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือนมจืด นมจืดนะเมื่อกี้ผมหยดหยดนี้ลงไปนะเมื่อกี้หยดหยดนี้ลงไปนะให้เราสังเกตเพื่อนๆดูนะครับหยดนี้นะครับนะ ไม่มีการเคลื่อนที่เลยอยู่อยู่ที่เดียวนะครับอยู่อยู่ในจุดเดียวไม่ไปไหนนะครับ น้ำยาล้างจานก็ ซึมไปนิดหน่อยนะครับน้ำยาล้างจานก็ซึมไปนิดหน่อยแล้วก็ซึมช้ากว่านะครับ ส่วนตัวนี้น้ำมันพืชตอนนี้กว้างไปแล้วนะครับกว้างไปแล้วนะครับ อ่าระยะเวลาที่แตกต่างกันนะครับเรามาดูน้ำมันสกัดเย็นนะครับตอนนี้ กว้างนะครับซึมซับเข้าไปในใบหมดแล้วครับนะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเรามาดูว่าการกระจายตัวของน้ำมันหรือว่าน้ำมันสารจับใบที่ซึมซับลงไปในใบพืชเนี่ย ซึ่งสามารถนำพาธาตุอาหารต่างๆและฮอร์โมนต่างๆซึมซับลงไปทางใบให้ให้พืชเนี่ย ได้กินได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ปกป้องได้นานขึ้นนะ นะครับ เนี่ย ฟับให้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่น้ำมันเย็นนะครับ น้ำมันพืช น้ำยาล้างจานนะครับแล้วก็นมสด นะครับอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับว่าการซึมซับเข้าไปเนี่ยมันจะขยาย แผ่ได้ประมาณไหนนะครับอีกสักระยะหนึ่งครับพักสักครู่นะครับ ครับ กลับมาติดตามดูนะครับ เว้นระยะไปประมาณสองนาทีนะครับนะเรามาดูกันว่าการซึมซับของ สารจับใบที่เราใช้ทดลองเนี่ย นะครับ มาดูก่อนก็คือนมจืดนะไม่มีการเคลื่อนที่นะครับอยู่กับที่เลยเนี่ยครับอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลยนะครับ น่านะ ส่วนน้ำยาล้างจานนะครับมีการเคลื่อนที่นะครับเนี่ยมีการเคลื่อนที่ นะครับ ก็คือตัวนี้ผมยังไม่ผสมน้ำนะครับมีการเคลื่อนที่แต่ยังไม่ แต่การเคลื่อนที่ในช้ากว่าพวกน้ำมันนะครับแล้วก็วงจะแคบกว่านะครับ ส่วนน้ำมันพืช นะครับน้ำมันพืชในครัวเรือนนะมีการซึมซับนะครับมีการซึมซับแล้วก็กระจายตัวออกไปนะครับ นะ ส่วนตัวนี้ก็คือน้ำมันสกัดเย็นนะครับเนี่ยน้ำมันสกัดเย็นเราจะเห็นเขาก็ ขยายตัวเป็นวงกว้างแล้วก็ซึมซับได้เร็วมากนะครับ นะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราผสมน้ำเข้าไปเนี่ยเขาจะวิ่งได้เร็วมากไปตามเส้นเส้นใยของพืชแล้วก็ผิวของพืชของใบไม้นะครับตอนนี้เป็นใบทุเรียนนะครับ นะผมมาให้ดูอีกตัวหนึ่งก็คือ ใบทุเรียนที่มี เพลี้ยหอย นะครับนี่คือเพลี้ยลักษณะของเพลี้ยหอยนะครับคือเกาะอยู่หลังใบทุเรียนนะครับนะ นะที่หน้าใบนะครับเนี่ยลักษณะของเพลี้ยหอยที่เกิดขึ้นนะครับ นะตัวนี้จะเข้าทำลายใบทุเรียนนะครับต้นทุเรียนให้ตายได้นะครับ ถ้าเกิดเราฉีดพ่นแล้วก็ผสมน้ำมันพืชเข้าไปน้ำมันพืชหรือว่าน้ำสกัดเย็นเนี่ย มันสามารถ นำพาพวก สารขับไล่แมลงยาขมยาอะไรเผ็ดๆร้อนๆอะไรต่างๆซึ่งสามารถกำจัดเพลี้ยหอยได้แน่นอนเพราะมันสามารถซึมซับเข้าไปในส่วนของ ใบพืชได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าพืชเพลี้ยหอยมันดูดน้ำเลี้ยงหรือว่าตระกูลพืชตระกูลเพลี้ยต่างๆที่ดูดน้ำเลี้ยงเนี่ย ยังไงยังไงพอดูดน้ำเลี้ยงจากจากต้นพืชปุ๊บมันก็ต้องโดนยายายากำจัดแมลงของเราที่เราใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสารเคมีหรือว่าสารชีวพันธุ์แล้วก็น้ำหมักต่างๆนะครับ เนี่ย ช่วยได้แน่นอนครับผมคิด อ่าผมคิดว่ามันต้องใช้ได้แน่นอนนะครับหลังจากนี้แล้วก็ผมจะ เอาผลทดลองเนี่ยครับนำไปใช้ต่อไปผมจะเอาพวกน้ำมันพืชสกัดเย็นอะไรต่างๆเนี่ยนำมาใช้งานนะครับ นะส่วนนมจืดเนี่ยก็คือเราพาไปทำอ่าเป็นบำรุงต้นบำรุงใบนะครับน้ำหมักนมจืดเพราะมันมีแคลเซียมสูงนะครับตัวนี้แคลเซียมก็ช่วยช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรงได้เป็นอย่างดีนะครับนะ อ่า โอเคนะครับเพื่อนๆเราให้เห็นผลกันนะครับหลายๆใบเลยครับเนี่ยนะครับเนี่ยใบที่ อ่า ใส่ มันเย็นนะครับมันเย็นเรียกว่ามันพืชนะครับเนี่ยมันเย็นนะครับมันเย็นนี่มาจากไหนก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั่นเองนะครับเนี่ยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้นะครับนะ อ่า หนึ่งหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมิลลิลิตรหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับก็เราจะจำหน่ายอยู่ที่ ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนะ นะครับก็เป็นตัวหนึ่งนะก็อยากให้เพื่อนๆเห็นกันว่า สารจับใบที่ดีนะครับหรือ สามารถนำไปใช้เองแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ช่วยบำรุงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น้ำมันสกัดเย็นเนี่ย ช่วย กำจัดเชื้อราและแบคทีเรียที่อยู่ในต้นไม้ได้ด้วยนะครับนะเขามีประโยชน์เยอะนะครับยังไงก็ เป็นการแนะนำไปในตัวด้วยนะครับนะขอให้เพื่อนๆติดตามและรับชมถ้าถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับกดติดตามนะครับนะ นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับจากบ้านสวนรักษาครับผมขอบคุณครับ